สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาแนวทางโค้งสุดท้ายมาฝากมาต้อนค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนไปเบิ่งตัวเลขก็ชมบรรยากาศ ตอนเช้าเช้าฟ้าครึมๆเหมือนฝนสิตกค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นเหมือนดอกค่ะ ตกแล้วค่ะเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ฝนตก ตอนเช้ามานี่ก็ริน ฝนรินๆนะคะ สวยๆมากอะ ยังบ่ได้มีแดดเด้อค่ะมื้อนี้ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโค้งสุดท้ายมาได้ทั้งบนและล่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาได้บนล่างไปกลับด้วยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ 30 31 50 51 เลข 50 นี่รู้สึกว่ามันดังระเบิดระเบ้อเลยค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ายายวันก็เฮ็ดคลิปลงให้ตั้งแต่เลขออกแล้วใหม่ๆเลย ว่าเลข 50 นี่มันมาหลายสูตร มันก็หลายสูตรเกิน อาจารย์ทุกสำนักก็รู้สึกว่าให้ 50 05 กันหลาย ถ้ามันดังหลายก็เอา 5115 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ กับ 0330 รู้สึกว่าดังเกิน ถ้าเลขดังๆนี่บ่มั่นใจว่ามันสิมาบ่ เพราะว่ามันดัง แล้วเจ้ามือก็สิปิดลับไปแน่แล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ เพราะว่ามันดังมาก เลขดังหลายก็ย้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ย้านเจ้ามือบ่จ่ายตังค์ ถ้าดังหลายก็ <coughs> เพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งแต้มเป็น 5115 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางโค้งสุดท้ายบนและล่างไปกลับ 3003 3113 5005 1551 ถ้ามากก็ดี ถ้าบ่มากก็บ่ดีค่ะพี่น้องค่ะ เลขดังซะเหลือเกิน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พามาเบิ่งบักฮุ่งคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งบัก อันนี้บักสีดา เมียพระรามค่ะพี่น้องค่ะ แตกยอดแตกกองามแล้วยังบ่ได้เป็นหน่วยเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พยายามพรวนดินใส่ปุ๋ยให้มันเป็นหน่วยเป็นดอกค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือแตงไทย อันบางหนึ่งหันแตงกวา อันนี้แตงไทยนะคะพี่น้องค่ะ แตงไทยและของใครทำหล่น งามๆค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนเดือนเมษานั้น ผิดพลาดทางเทคนิคเป็นหน่วยหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ใหญ่ ได้กินแต่บักแตงอ่อน บ่กินบักแตงสุก เครือนี้หวังว่าสิได้กินบักแตงสุกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งอีกรอบนึงค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านคือเก่าเด้อค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1ค่ะ แนวทางบนล่างเด้อค่ะเด้อโค้งสุดท้ายของเฮา สี่หางสี่โตค่ะ